คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สาวถ้ำเหมือนเดิมนะเพื่อนนะค่าย PG นะมา เราจะมาหัวสาวถ้ำกันนะเพื่อน มันดูวิธีเล่นนะเอา bet น้อยๆพอทุนน้อยๆอ่ะ ทุนน้อยๆเลย เอาทุนสัก500นะเพื่อน500 585 บาทอ่ะจะได้เหลือ 8,400 นะถ้าเราเล่นหมดนะเพื่อนนะ แต่ผมว่าไม่หมดนะเพื่อนผมว่าบวกนะคืนนี้บวกแน่นอนนะ ตามมาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อนฝากด้วยนะ GG789 นะมา เพื่อนทุน500นะเพื่อนมา เราจะเล่นกันเบาๆนะ bet เบาๆ bet ต่ำๆนะเพื่อนนะ bet 2 บาท 3 บาทอย่างนี้เลยนะ เอางี้เลยเรียวๆเลย มา อ้าวแล้วยังไงจังหวะนี้ scatter ลงไหมลงเด้ลงเด้ ขออีกช่องหนึ่งขอ scatter ช่องหนึ่งครับโอ้โหเมื่อกี้ไม่เห็นเลยนะช่องนี้ไม่เห็น scatter เลยนะ ทำเป็นล่อตาทำเป็นล่อตาล่อใจนะทำเป็นล่อตาล่อใจนะเดี๋ยวก่อนนะ มา ไม่เข้าเราก็ซื้อดิครับจะไปรอครับ ค่อยๆปั่นไปนะเพื่อน ค่อยๆปั่นไปนะ ไหลมาแล้วเจ ขาดที่ช่องนะ วายมายังไม่มีอะไรแตกเลยนะ มาผิดช่องนะ scatter เพียบเลยเมื่อกี้นะไม่ลงนะ เนี่ยดูดิเพื่อนไหลมา ยังไงยังไง จังหวะนี้ยังไงครับ ยังไงเพื่อน ยังนิ่งอยู่นะยังนิ่งอยู่นะ เดี๋ยวไปรอไปแตก bet 5 บาทเรา เดี๋ยวมันรอไปแตก bet 5 บาทเรานะเพื่อนนะ เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ ไหลมาดิก็ไหลมาดิ นิ่งนิ่งเลย นิ่งเลยนะ นิ่งเลยนะ เดี๋ยวเราซื้อว่ะเพื่อน ผมว่าอดใจไม่ไหวนะเพื่อนนะซื้อครับ bet 5 บาท scatter ขอ4 ตัวพอมา แจกไม้หนูแจกไม้หนู ดันไปลูก ดันไป คูณ4แล้วเพื่อนคูณ4นะ แตกมาลูก คูณ6แล้วมาแตกมาลูก แตกมาลูก ไหลไปลูกไหลไป หัวนี้ไหลไปลูกคูณ10แล้วนะคูณ10แล้วนะเพื่อน อย่างนะอย่างนะ ต้องอย่างนั้น โอ้โห เหลือ5 spin นะ4 spin สุดท้ายนะ ยังไงจังหวะนี้ ขอเดือดเดือดหน่อยขอเดือดเดือดหน่อยครับ ขอเดือดเดือดทีดิซื้อมา250อะขอเดือดเดือดหน่อยเด้ ขอเดือดเดือดหน่อยดิเพื่อน มันต้องอย่างนั้นไหลมาเพื่อน ไหลมาดิครับ400ครับเพื่อน400อะไรไหลยาวเลยจังหวะนี้คูณ24แล้วยังไง เหลืออีก2 spin นะ583 บาทนะจังหวะนี้ bet แตกมา500นะเพื่อน เหลืออีก2 spin นะ2 spin ขอแตกทั้งคู่นะ โอ้โหเงียบไปหนึ่งนะ โอ้โห แต่ก็กำไรอยู่นะเพื่อน664 บาทนะเพื่อน664 บาทนะ ไง พอเห็นวิธียังเพื่อน พอจะเห็นวิธีกันหรือยังครับ โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห เป็น bet 5 บาทหน่อยไม่ได้เป็น bet 5 บาทหน่อยไม่ได้ ไหลกันยาวไปไหลกันยาวไป ไหลกันยาวไปเพื่อน ปรับ bet นะเพื่อนคอยปรับ bet เอานะเพื่อนอย่าให้มันนิ่งนะถ้ารู้สึกว่าจอมันนิ่งหรือมันไม่แตกไม่แจกอะไรให้เราอย่างเงี้ยปรับ bet นะเพื่อน ถ้ามันนิ่งมากๆเอาซื้อเลยนะซื้อ น้อยๆก็ได้เพื่อน แต่ขอให้ซื้อเขานะ มองว่าซื้อเรามาลุ้นคูณเอาอย่างเดียวเลยเพื่อน เรามาลุ้นคูณอย่างเดียวเลยถ้ามันไหลเยอะ ยังไงก็กำไรครับเพื่อน ยังไงก็กำไรเรานะถ้ามันไหลเยอะๆนะเพื่อนนะ ขอให้ทุกตาที่มันสปินมาเนี่ยขอให้มันแตกทุกรอบนะเพื่อนนะ ไป วันนี้เราเอาแค่นี้นะเพื่อน ทดลองนะทดลองเบ็ดน้อยๆนะเพื่อนนะ ให้เพื่อนดูกันเดี๋ยวหาว่าผมเอาเข้ามาเยอะก็กล้าเล่น ไม่เกี่ยวอะเพื่อน จะเยอะจะน้อยเหมือนกันอัตราจ่ายเหมือนกันนะเพื่อน ฝากไว้ด้วยนะ ลง scatter มาทีดิก่อนจบลง scatter มาทีดิโอ้โหแล้วไม่ไหลนะถ้าไหลได้ลุ้นเลยนะ ไปครับเพื่อนๆ ใครมีที่เล่นก็มาเล่นด้วยกันนะเพื่อน GG789 นะค่าย PG ของเราจะเล่นค่ายไหนก็ได้นะแล้วแต่ชอบเลยนะ เล่น PG ผมว่าเหมาะคนไทยสุดแล้วนะค่าย PG นะเพื่อน ภาพสวยเข้าใจง่ายนะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ